กินไม่ลงเว้ย วันวันหนึ่งให้กระเดือกแต่ส้มตำอยู่เนี่ยจนหน้าฉันเนี่ยจะเป็นมะละกออยู่แล้ว
เดี๋ยวแอนไปทำอย่างอื่นให้ทานก็ได้ค่ะ
เบ แม่อยากกินอาหารญี่ปุ่นน่ะพาแม่ไปหน่อยนะ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ ได้ยินเลยใช่ไหม เอาเงินมาสิ
เบให้แอนไปด้วยสิแอนก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันน่ะ
ไม่ได้ ฉันจะไปกับลูกชายฉันสองคน คนอื่นอย่าเสือก
เบ แม่
สวยและดูรวยมากเลยนะลูก
จบจากเมืองนอกด้วยนะครับแม่
ถ้างั้นแกต้องจับเหยียบผู้หญิงคนนี้ให้ได้นะลูก ไปเลยลูก ไปเลย
บิวครับ เดี๋ยวพอเราทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราไปดูหนังกันต่อนะครับ
ตกลงค่ะ
ใช่ไหมครับ
ลูกฉันหล่อและแสนดี ต้องได้เมียไฮโซแบบนี้แหละ จะได้เชิดหน้าชูตา บีบนวดให้มันแรงๆหน่อยสิ อะไรกันน่ะมีแรงอยู่แค่นี้เหรอ ไม่ได้เรื่องเลย
เบกลับมาแล้วเหรอคะ
ว่าไงลูก นี่เธอไปเอาน้ำเย็นๆมาให้ผัวเธอกินสิ เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้บอกด้วย
ค่ะ
แม่ครับ บิวเนี่ยเขายอมเป็นแฟนกับผมแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ต้องรีบเลิกกับนางแอนซะ แต่ก่อนจะเลิกกับนางแอนนะต้องปอกลอกมันมาให้เยอะๆนะ เพราะนางเนี่ยมันหาเงินเก่ง แต่จะให้เชิดหน้าชูตาเราน่ะไม่ได้ เพราะมันเป็นแค่แม่ค้าส้มตำถาด เหม็นปลาร้า แถมลูกกับนางแอนน่ะ อายุห่างกันต้องหลายปีด้วย
ก็จริงนะแม่
น้ำมาแล้วค่ะ
แอนครับ คือผมอยากได้รถเก๋งอ่ะ
รถเก๋งเลยเหรอคะ คือ แอนไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นรถมอเตอร์ไซค์อ่ะก็พอได้อยู่
อ๋อ งั้นผมขอเป็น บิ๊กไบค์ได้ไหมจ๊ะ
อือฮึ
นะ
ฮะ
บิ๊กไบค์
เออ เออก็ได้ค่ะแอนจะพยายามนะคะ
แล้วก็ผมขอเงินติดกระเป๋าไว้ด้วยได้ไหมอ่ะ พอดีทำงานที่บริษัทแล้วมันต้องใช้เงินเยอะอะ
ได้ค่ะ เบคะแอนเหลือเงินอยู่แค่นี้เองอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมขอหมดเลยแล้วกัน แม่ครับขึ้นบ้านดีกว่า
จ้ะ
เออ เบคะ
<laughs> ช่องสามโคกนี่ฮาดิ แม่ดูดิ
เบคะ ช่วยแอนยกของลงจากรถเข็นหน่อยได้ไหมคะ
หล่อนยกเองไม่ได้เหรอทำไมต้องใช้ลูกชายฉันด้วย
พอดีว่าแอนไม่ค่อยสบายอะค่ะแม่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ฉันว่าหล่อนขี้เกียจมากกว่าตาเบไม่ต้องไปทำนะ เราไม่ใช่คนใช้ของใคร
ครับแม่ แอน คุณก็ยกยกไปซะฮะ เสร็จแล้วก็รีบไปทำความสะอาดบ้านด้วยนะ
เบ แต่ว่าแอนไม่สบายอยู่นะคะ ทำไมเบไม่ช่วยแอนทำงานบ้านบ้างเลยอะ
นี่คุณกล้าขึ้นเสียงกับผมเหรอ เดี๋ยวตบให้หรอก ไปเลยนะ ไปทำงานเลยไป <laughs> แม่ดูมันดิ <laughs> แม่ จ้ะ อุ้ย
นี่ พวกคุณไม่สนใจฉันเลยเหรอ ฉันจะเป็นจะตายยังไงเนี่ย พวกคุณไม่แคร์เลยใช่ไหม
เบ นนมันตื่นแล้วไปยกของมันมาสิ
ครับแม่
นี่มันอะไรกันนะคะเบ
ผมเก็บกระเป๋าไว้ให้คุณละ ไปซะ แล้วไม่ต้องเสนอหน้ามาที่นี่ ไป
นี่พอคุณได้มอเตอร์ไซค์เนี่ย คุณก็ไล่ฉันออกจากบ้านเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็เอาทอง แล้วก็เอาเงินของฉันมา
สร้อยเส้นนี้เหรอมันเป็นของฉัน และสมบัติในบ้านหลังนี้ มันก็เป็นของฉัน ส่วนแกนะใส่หัวไปได้แล้วคนจะกินข้าวไป
คุณคะ ได้ข่าวว่าร้านนี้อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแซ่บมากเลยนะครับร้านเนี้ย
Confirm 100%เลยครับ ร้านนี้อร่อยแน่นอน
งั้นฉันเอาตำไทยหนึ่งตำปูปลาร้าหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาไก่ย่างกับตับหมดนั่นเลยนะคะ เออทำไมแม่ค้าดูหน้าซีดๆอะคะ ไม่สบายหรือเปล่า
ฉันยังไหวค่ะ ทั้งหมด150 บาทค่ะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยแม่ค้าเป็นลมเว้ย แม่ค้าเป็นลมแม่ค้าเป็นลม
เฮ้ยอ้วกด้วยว่ะ อาการอย่างเงี้ยเหมือนคนท้องเลยอ่ะเมียกูก็เคยเป็น
ได้ข่าวว่าโดนผัวปอกลอกจนหมดตัวโคตรน่าสงสารเลยว่ะ
เบคะ แม่คะ บิวซื้อส้มตำมาฝากค่ะ น่ากิน น่ากินนะคะ
ส้มตำอีกแล้ว แหมของโปรดแม่ทั้งนั้นเลย ดีต่อสุขภาพ ไม่อ้วนด้วยมิน่าล่ะหนูถึงได้หุ่นดี
งั้นหนูขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ
ยานอนหลับชนิดรุนแรง
กินกันนะคะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ นี่คุณแม่ค้าขายส้มตำนี่ นี่ คุณท้องจริงๆเหรอ แสดงว่าที่เขาบอกว่าคุณโดนผู้ชายทิ้งแล้วก็ท้องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องจริงสิคะ
ใช่ค่ะ แล้วพ่อของเด็กเนี่ย ก็คือไอ้ผู้ชายคนนี้
เฮ้ยนี่คุณบ้าหรือเปล่าฮะเราเลิกกันไปได้1 เดือนมาท้องอะไรตลกแล้ว
หล่อนไปนอนกับใครมาบ้างก็ไม่รู้ จู่ๆก็ท้องไม่มีพ่อขึ้นมา แล้วจะมาใส่ร้ายลูกชายฉันเนี่ยนะ
ฉันเพิ่งเลิกกับเบได้1 เดือน แต่หมอบอกว่าตอนนี้ฉันท้อง2 เดือน ก็แสดงว่าฉันต้องท้องก่อนที่จะเลิกกับเบ แล้วพ่อของเด็กอ่ะก็คือเบแน่นอน
ไม่จริงนะครับคุณบิวคุณบิวอย่าไปเชื่อมันนะครับ
นี่แกแกล้งลูกชายฉันใช่ไหม เห็นลูกชายฉันมีแฟนใหม่ สวยกว่าสาวกว่าแล้วก็รวยกว่าแกก็อิจฉาละสิ
คุณจะฟังพวกมัน หรือจะฟังฉันหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่ว่าพวกมันเนี่ย วางยาลงไปในอาหารให้คุณกิน ฉันถึงไม่ให้คุณกินไง
นางบ้าแกโกหก
ถ้าเกิดว่าในอาหารเนี้ยไม่มียานอนหลับ ป้ากล้ากินไหมล่ะ แกกล้ากินไหมล่ะเบ
ฉันเชื่อคุณค่ะ เพราะฉันเห็นว่าพวกเขาเนี่ยใส่ยาลงไปในนี้
ยานอนหลับชนิดรุนแรง
ผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยไม่ได้สวยและรวยอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีสมองพอที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนอย่างพวกแกได้รับผลกรรมแน่ ผู้ชายไร้ความรับผิดชอบอย่างเงี้ยอย่าได้ไปแคร์เลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเลี้ยงลูกเองได้อยู่แล้วค่ะ ไปค่ะ
อีนางแอนนางบ้า โอ้โห
พี่เดี๋ยวพี่ผู้จัดการเขาฝากนี่พี่อะ
อะไรวะ จะบ้าเหรอวะจดหมายไล่ออกใครมันกล้ามาไล่กูออกวะ
ฉันเอาเรื่องที่นายทิ้งเมียไม่รับผิดชอบไปบอกผู้จัดการเองแหละ แล้วก็อย่าคิดว่าทำเรื่องเลวๆแล้วเนี่ยจะไม่มีคนรู้ และฉันก็จะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบง่ายๆด้วย
นางบิว
นี่ แกรีบออกไปจากที่นี่นะ ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับคนเร็วๆอย่างแก เอาตัวไป
เฮ้ยไม่ไปเว้ยเฮ้ยมาเคลียร์กันก่อนดิเฮ้ย
พี่ไปเถอะ
ไปไปกู
ไปพี่
หัวเฮ้ยไป
ของมาส่งคุณน้ำว้าครับ
ค่ะ
มีของมาส่งคุณน้ำว้าครับ
ค่ะ
มีของมาส่งคุณน้ำว้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย ของขวัญวันวาเลนไทน์เยอะขนาดเนี้ย ของใครอ่ะ
ก็คนที่คุยคุยกันอยู่อะ
แล้วสรุปว่าแกจะบอกฉันได้หรือยังว่าใคร คนในออฟฟิศปะ
เฮ้ย เดี๋ยวคบกันเดี๋ยวฉันก็บอกแกเองแหละ
หวัดดีน้ำว้า
หรือว่าจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้ที่กำลังคุยกับน้ำว้า ถ้าเป็นอุ้ยก็แล้วไป แต่ถ้าเป็นอาร์ตล่ะ
เออ นี่อาร์ตทำไมซื้อของให้เยอะจังอะเปลืองเงินอะ
ไม่เห็นเปลืองเลย ก็อยากซื้อของให้แฟนน่ะ
มั่วละ ใครแฟนนายฉันยังไม่ได้ตอบตกลงเลย
ก็ตอบตกลงสิ
อาร์ตปล่อย เดี๋ยวมีคนมาเห็น ไปก่อน อาร์ต
ว่าไงหนุ่มฮอต
หนุ่มฮอตอะไรของเธอแพท
เอ้า ก็นายชอบน้ำว้าไม่ใช่หรอ
อะไรนะ น้ำว้านะชอบฉันอะ
อุ๊ย นี่ น้ำว้ายังไม่บอกนายอีกเหรอ ตายแล้ว ฉันปากสว่างไปเหรอเนี่ย
เฮ้ยแพทนี่มันหมายความว่าไงอะ
ก็ น้ำว้ามาบอกกับฉันว่าชอบนายอะแต่ว่าไม่กล้าเข้าหาคือน้ำว้าเขินอะ พอคิดว่านายคงไม่ชอบน้ำว้าจริงๆอะ
เฮ้ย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 นี่แกอย่าพูดล้อเล่นนะ
ฉันพูดจริงๆ นี่อุ้ย นายต้องเข้าหาน้ำว้าบ่อยๆนะ น้ำว้าจะได้มั่นใจว่านายชอบน้ำว้าจริงๆ นี่เย็นน้ำว้าแกจะบอกฉันได้หรือยังว่าแกกำลังดูใจใครอยู่
แกก็อย่าเซาซีดิ ฉันเขินนะ
อ่ะไม่เป็นไร ไม่บอกก็ไม่เป็นไร แต่ว่าฉันมีเรื่องจะบอกแก
อะไรหรอ
คือ ฉันกำลังแอบคบกับคนในออฟฟิศอะ
เฮ้ย จริงเหรอ ใครวะ
แต่แกห้ามบอกใครนะเว้ย ฉันแอบคบกับอาร์ตอยู่
แก ว่าไงนะ
ฉันบอกว่า ฉันกำลังแอบคบกับอาร์ตอยู่แต่แกห้ามบอกใครนะเพราะว่าเราสองคนแอบคบกันอะอาร์ตอยากให้เป็นความลับ
แก แน่ใจใช่ไหม
เอ้า ทำไมถามแบบนั้นน่ะก็แน่ใจสิถ้าแกไม่เชื่อนะแกลองสังเกตดู
ครับ กาแฟ
ขอบคุณนะคะ
น้ำว้าเขาเป็นไรอะทำไมดูหงุดหงิดจัง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะค่ากาแฟคุณ
สุดสัปดาห์นี้น้องว้าไปเที่ยวไหนล่ะครับ
ก็ว่าจะอยู่บ้านนะคะ
อ๋อ แล้ว
น้ำว้า ขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไรอ่ะ ฉันคุยกับอุ้ยอยู่
แป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
แป๊บนึงนะคะอุ้ย เดี๋ยวฉันมาคุยต่อ
โอเคครับ
เป็นอะไร
น้ำว้าแหละเป็นไรอะทำไมต้องเมินกันด้วยอะแถมยังไม่ยืนจูจีคนอื่นแบบนี้ได้ไง
มันก็สิทธิ์ของฉันป่ะ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่
เรากำลังดูใจกันอยู่นะน้ำว้าเป็นไรก็พูดมาสิ
อ๋อ แล้วนายดูใจกี่คนล่ะ
พูดเรื่องอะไรอะ
เอาเป็นว่าเราพอกันแค่นี้เถอะนะ
ฮะ พอแค่นี้
และต่อไปเนี่ย ก็ช่วยเว้นระยะห่างด้วย
นี่นะ กดเข้ามาตรงนี้
อะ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  อะไรกันเนี่ยสองคนนี้มาทำงานกันแต่เช้าเลยนะนี่แอบมาพร้อมกันหรือเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรออุ้ยไม่ได้มาพร้อมกันสักหน่อย
อุ้ยคะ เที่ยงนี้เราไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ได้เลยน้องว้าเดี๋ยวผมรีบจองร้านประจำเลยผมว่าคุณต้องชอบแน่ๆเลย
สองคนนั้นน่ะเขาสวีทกันจังเลยนะคะ
สวีทเหรอครับ
ค่ะเห็นว่าสองคนนั้นน่ะเขาชอบกันนะคะ
แบบนี้นี่เองอะ
เออ น้ำว้าไม่หิวเหรอครับ
อ๋อ ฉันไม่ค่อยหิวอะค่ะ
อ๋อ เออคือว่าผมเห็นน้ำว้าแล้วว่าน้ำว้าดูไม่ค่อย happy เลยนะครับผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าอ่ะผมรู้สึกว่า น้ำว้าไม่ชอบผมเลยนะครับ
คำว่าชอบยังอยู่อีกไกลอะค่ะแต่ว่า ฉันจะพยายามเปิดใจนะคะ
<laughs> ครับ
อุ๊ย
อุ๊ยแพททำอะไรอะ
อาร์ต แพทเวียนหัวจังเลยค่ะอาร์ตอย่าปล่อยแพทนะแพทกลัวล้มอ่ะ
เอ้า ได้ครับ
คิดจะทำอะไร
ก็บอกความจริงให้ทุกคนรู้ไง
ความจริงอะไรคะ
ความจริงก็คือแพทกับอาร์ตเนี่ยเขาไม่ได้คบกัน ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแผนของแพท ที่จะแยกน้ำว้ากับอาร์ตออกจากกัน แพทมานี่หน่อยเรามีเรื่องต้องคุยกัน
โอ๊ย เฮ้ย นายเป็นอะไรของนายเนี่ย
แพท ก็วันนี้ดิ น้ำว้าพูดเหมือนกับฉันชอบน้ำว้าอยู่ข้างเดียวเลยอะตกลงมาไงกันแน่เนี่ย น้ำว้าชอบฉันจริงหรือเปล่าอะ
ไม่จริง
เฮ้ยนี่เธอมาโกหกฉันทำไมเนี่ย
ก็ไอ้กับน้ำว้ากำลังจะคบกันฉันยอมไม่ได้ไง
แสดงว่าเธอชอบอาร์ตเหรอ
ใช่
แพท แต่ทำแบบนี้มันผิดนะ
ผิดแล้วไงอ่ะฉันทำเพื่อความสุขของตัวเองส่วนนายก็ได้น้ำว้าไปนายไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเลยทำให้เย็นน้ำว้าชอบนายก็พอ นี่นายจะง้อไปถึงไหนอุ้ย นายทำแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะสมหวังนายต้องเห็นคนที่นายรักไปคบกับคนอื่นได้เหรอ
มันก็ต้องได้สิแพท ความรักเนี่ยไม่ใช่การครอบครองเขาไม่รักก็คือไม่รักจะไปฝืนให้มันได้อะไรขึ้นมา ไอ้สิ่งที่เธอทำตอนนี้เนี่ยมันคือการรักตัวเองถ้าเธอรักอาร์ตอย่างที่ปากเธอพูดเนี่ยเธอควรยินดีที่เห็นอาร์ตเขามีความสุขแม้ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะไม่ใช่เธอก็ตาม น้ำว้า ผมขอโทษนะ ที่ผมรู้ความจริงแล้วยังฉวยโอกาสที่อยู่ใกล้น้ำว้า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจ
ถ้างั้นผมขอตัวไปดูแพทก่อนนะครับ
ฉัน ขอโทษนะอาร์ตที่ไม่ได้ฟังอะไรเลยอะ
ผมเองก็ต้องขอโทษเหมือนกันน่ะ ที่ไม่พยายามง้อคุณให้มากกว่านี้ ต่อไปเนี้ยไม่เอาแบบนี้แล้วนะมีอะไรก็ต้องเปิดใจคุยกันน่ะ
อืม ฉันสัญญา
แพท ผมขอโทษนะ ที่ทำให้ทุกอย่างพังอ่ะ
ฉันไม่ได้โกรธนายหรอก
แล้ว ทำไมถึง วิ่งมาร้องไห้คนเดียวแบบนี้อ่ะ
ฉันแค่ละอายใจอะเพราะสิ่งที่นายพูดอะ มันถูกทุกอย่าง ฉันมันเห็นแก่ตัว
เวลาคนเราอ่ะ โดนความรักบังตาก็ทำเรื่องบ้าๆได้ทั้งนั้นแหละ ผมว่าเราสองคนเนี่ย น่าจะเป็นผู้ประสบภัยทางความรักนะ
เข้าใจพูดนะ
เวลายิ้มเนี่ย น่ารักกว่าร้องไห้เยอะเลยนะ เลิกร้องไห้ได้แล้ว ไหนๆก็หัวอกเดียวกันแล้วอะ ผมว่า เราไปกินข้าวด้วยกันไหม
อืมไปสิ